สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนาฬิกา Casio G-Shock ที่เป็น Iconic Models นะครับ นาฬิกาในกลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของทางแบรนด์ G-Shock เลยก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเห็นนาฬิกาที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะรู้ทันทีนะว่าเป็นนาฬิกา Casio G-Shock นะครับ นาฬิกาที่เป็น iconic ของทาง G-Shock เนี่ยมีทั้งหมด 5 กลุ่มนะครับ แบ่งเป็นนาฬิกาที่เป็นแบบดิจิตอล2กลุ่มนะก็คือมีนาฬิกาตระกูล 5,000 หรือ 5,600 นะครับ แล้วก็ตระกูล 6,900 แล้วก็มีนาฬิกาแบบอนาล็อกอีก 3 กลุ่มนะครับ ก็คือตระกูล GA หรือ GM 110 นะครับ GA หรือ GM 2001 แล้วก็ AW หรือ awm-500 นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอนาฬิกาแบบอนาล็อกนะตระกูล AW หรือ awm-500 นะครับ ซึ่งนาฬิกาตระกูลนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาอนาล็อกตัวแรกของทางแบรนด์ G-Shock นะครับ หรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องนะก็คือเป็นนาฬิกาแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลตัวแรกของ G-Shock เนื่องจากว่าที่หน้าปัดเนี่ยมีการบอกเวลาทั้งแบบเข็มแล้วก็แบบตัวเลขดิจิตอลนะครับ โดย 6 ปีหลังจากที่นาฬิกา Casio G-Shock เรือนแรกคือรุ่น DW 5000C เนี่ยได้ออกวางจำหน่ายในปี 1983 นะครับ ทาง Casio G-Shock เนี่ยก็ได้วางจำหน่ายนาฬิกาอนาล็อกรุ่นแรกนะในปี 1989 นะครับ โดยใช้เลขรุ่นเป็น AW500 นาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นผลมาจากความพยายามนะและความทุ่มเทของทีมพัฒนานาฬิกาอนาล็อกของ G-Shock นะครับ โดยมีคุณคาซุโยะคาวาชิมะนะครับเป็นผู้ออกแบบ นาฬิการุ่นนี้นะครับได้รับการออกแบบให้มีความกลมนะหรือ perfect circle นะครับแทนที่จะเป็นทรงแบบแปดเหลี่ยมอย่างที่ใช้ในนาฬิกา G-Shock แบบดิจิตอลในรุ่นก่อนหน้านะครับและเน้นการออกแบบที่เรียบง่ายนะดูน้อยๆนะครับตามแนวคิดแบบ simple and minimal นอกจากนี้นะครับตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยต้องดูไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับโดยส่วนของกรอบนาฬิกานะครับจะมีการตัดเป็นมุมเอียงโดยรอบของตัวกรอบด้านหน้าเลยนะครับทำให้ตัวเรือนเนี่ยดูมีขนาดที่เล็กลงนะและนอกจากนี้นะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยยังต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญของนาฬิกา G-Shock นั่นก็คือต้องมีความสามารถในการทนต่อการตกกระแทกได้ดีนะครับหรือ Shock Resist นะฮะณขณะที่ผมทำคลิปนี้นะครับนาฬิกาอนาล็อกตระกูล 500 เนี้ยที่รวมทุกรุ่นย่อยตั้งแต่ปี 1989 จนถึงปัจจุบันนะครับคือปี 2024 นี้เนี่ยก็มีเพียง 30 กว่ารุ่นเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่ได้มีจำนวนมากเลยนะครับทั้งที่เป็นโมเดลนาฬิกา Casio G-Shock ยุคแรกๆนะโดยจำนวนรุ่นที่มีออกวางจำหน่ายน้อยเนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่านาฬิการุ่นนี้ไม่ได้รับความนิยมนะครับแต่เป็นเพราะนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีความคลาสสิกนะที่ไม่ได้เป็นแฟชั่น watch นะครับแบบในนาฬิกา G-Shock รุ่นอื่นๆนะที่มีดีไซน์แล้วก็มีสีสันเปลี่ยนไปตามสมัยนิยมนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะนำเสนอเฉพาะรุ่นหลักๆของนาฬิกาตระกูลนี้เท่านั้นนะครับเพื่อจะได้เห็นถึงพัฒนาการและความแตกต่างของนาฬิการุ่นต่างๆที่จัดอยู่ในตระกูล 500 นี้นะครับในปี 1989 นะครับทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกวางจำหน่ายนาฬิการุ่น AW500 นะใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ 380 นะครับเป็นนาฬิกาแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลตัวแรกของทางแบรนด์ G-Shock นะฮะโดยมีตัวเรือนเป็นวงกลมนะครับกรอบแล้วก็สายเป็นเรซินตัวเข็มนาทีที่หน้าปัดนะครับก็จะมีรูวงกลมเล็กๆอยู่นะซึ่งก็จะสอดคล้องกับคอนเซปต์ Perfect Circle นั่นเองนะครับเข็มชั่วโมงออกแบบให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับให้ดูตัดกับเข็มนาทีนะ ก็ทำให้อ่านเวลาได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ marker รอบหน้าปัดนะครับก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะสไตล์คล้ายๆแบบนาฬิกาดำน้ำนะครับฝาหลังเป็นแบบ screw lock back นะครับและที่หน้าปัดนะครับสามารถบอกเวลาทั้งแบบเข็มและแบบตัวเลขดิจิตอลได้นะทำให้สามารถบอกเวลาแบบ dual time นะหรือสามารถบอกเวลาได้2 time zone พร้อมกันนั่นเองนะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปนะครับตามแบบนาฬิกา Casio นะนั่นก็คือมีฟังก์ชันในการจับเวลาเดินหน้านะครับหรือ stopwatch ที่ความละเอียด1ส่วน100วินาทีนะครับสามารถตั้งปลุกได้นะครับแล้วก็สามารถจะแจ้งเตือนรายชั่วโมงได้นาฬิการุ่นนี้นะครับได้รับรางวัล Good Design Award ในปี 1989 ด้วยนะครับจวบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับดีไซน์ของนาฬิกาตระกูลนี้เนี่ยก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นแรกที่ออกวางจำหน่ายเลยนะครับถัดมาในปี 1993 นะครับได้ออกจำหน่ายรุ่น AW500G นะครับแล้วก็ AW500B ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับใช้เครื่องรหัสเดียวกันนะก็คือโมดูลเครื่อง 380 นะครับดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันต่างๆก็จะเหมือนกับนาฬิการุ่นแรกที่ออกวางขายในปี 1989 เลยนะโดยรุ่น AW500G เนี่ยครับมีกราฟที่แสดงการดูดซับแรงกระแทกสกรีนไว้ที่หน้าปัดด้วยนะเพื่อที่ต้องการสื่อว่านาฬิกา Casio G-Shock เนี่ยมีความสามารถในการรับแรงกระแทกได้ดีนะครับแล้วก็ในรุ่น AW500B เนี่ยก็มีการใช้หน้าปัดที่สามารถเรืองแสงในที่มืดได้แบบเต็มทั้งหน้าปัดเลยนะครับทำให้สามารถอ่านเวลาในที่มืดได้ง่ายมากขึ้นนะในปี 2006 นะครับทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกจำหน่ายรุ่น AWG 500J นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ 4359 นาฬิการุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับระบบที่ใช้ในการปรับตั้งเวลาผ่านคลื่นวิทยุนะครับหรือ Wave Ceptor แล้วก็ได้นำระบบทับโซล่านะครับมาใช้ในนาฬิการุ่นนี้ด้วยนะครับทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยสามารถชาร์จพลังงานจากแสงนะครับผ่านแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งไว้บนหน้าปัดนาฬิกาได้นะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกากลุ่ม The G ด้วยนะครับโดยนาฬิกาที่อยู่ในกลุ่ม The G เนี่ยจะเป็นนาฬิกาแบบ Radio Solar นะคือมีทั้งระบบที่ใช้ในการปรับตั้งเวลาผ่านคลื่นวิทยุนะครับแล้วก็ระบบทับโซล่าซึ่งนาฬิกากลุ่มนี้เนี่ยจะออกจำหน่ายในช่วงต้นปี 2000 นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่เทคโนโลยีทั้ง 2 ระบบนี้นะครับเริ่มนำมาใช้ในนาฬิกา Casio G-Shock เครื่องนาฬิการุ่นนี้นะครับยังมีนำไปใช้ในนาฬิกา G-Shock รุ่น GW 1700 แล้วก็ GW 1800 ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นนาฬิกาในกลุ่ม The G เหมือนกันนะหน้าปัดของนาฬิการุ่น AWG 500J เนี่ยนะครับถูกปรับให้มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD 3 ช่องนะแทนแบบเดิมที่มีเพียงจอเดียวนะครับและได้เพิ่มฟังก์ชัน Countdown Timer เข้ามานะหรือการจับเวลาถอยหลังนั่นเองนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับได้รับรางวัล Good Design Long Life Design Award นะครับในปี 2008 ด้วยก็ถือเป็นสิ่งที่ยืนยันนะถึงความสำเร็จและก็ความเป็นเอกลักษณ์ด้านงานออกแบบของนาฬิการุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับในปี 2007 นะได้ออกจำหน่ายรุ่นพิเศษนะครับในโอกาสฉลองครบรอบ 25 ปี G-Shock นะครับภายใต้รุ่น AWG 525 ซึ่งมีอยู่ 3 โทนสีด้วยกันนะครับก็จะมีโทนสีดำนะสีขาวแล้วก็สีเทาแบบที่ใช้กรอบแล้วก็สายเป็นแบบใสๆนะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยได้ปรับมาใช้โมดูลเครื่องรุ่นใหม่นะก็คือรหัส 4765 นะครับ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนระบบที่ใช้ในการปรับตั้งเวลาแบบ Wave Ceptor นะที่สามารถรับสัญญาณสำหรับใช้ในการปรับตั้งเวลาได้จากเสาส่งสัญญาณเพียงแค่ 3 ต้นนะครับก็คือที่อเมริกา 1 ต้น แล้วก็ที่ญี่ปุ่น 2 ต้นเนี่ยให้สามารถรับสัญญาณได้เพิ่มขึ้นอีก 2 จุด ก็มีอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ที่เยอรมัน กลายเป็นระบบ Multiband 5 นะครับ แล้วก็ในปี 2008 เนี่ยก็ได้ออกจำหน่ายรุ่นปกตินะที่ไม่ใช่เป็นรุ่นพิเศษ นั่นก็คือรุ่น AWG-M500 นะครับ ใช้รหัสเครื่องตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ 4765 นะครับ เป็นระบบ Multiband 5 นะครับ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยได้มีนำไปใช้กับนาฬิกา Casio G-Shock รุ่น AWG 100 ด้วยนะครับ คือหน้าปัดเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบแนวเดียวกันนะแต่ตัวกรอบแล้วก็สายที่ใช้จะต่างกันนะครับถัดมาในปี 2014 นะครับ ทาง Casio G-Shock ก็ได้เปลี่ยนเครื่องนาฬิกาเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ คือใช้รหัส 5230 นะครับ ที่เป็นระบบ Multiband 6 นะครับ เพื่อให้สามารถรับสัญญาณสำหรับใช้ในการปรับตั้งเวลาที่ประเทศจีนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้เกิดเป็นรุ่น awg-m510 นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการนำระบบ Auto Light นะครับ หรือระบบพลิกข้อมือไฟติดเนี่ยเพิ่มเข้ามาในตัวนาฬิกาด้วยนะครับเครื่องนาฬิการุ่นนี้เนี่ยยังได้นำไปใช้ในนาฬิกา Casio G-Shock รุ่น AWGM 100 อีกหลายรุ่นด้วยนะครับ แล้วก็ในปี 2018 นะครับ ทาง Casio G-Shock ก็ได้ออกจำหน่ายนาฬิการุ่นพิเศษนะครับ ในโอกาสฉลอง 35 ปี G-Shock นะครับ นั่นคือรุ่น AWGM535C นะครับ มาในโทนสีแดงดำนะครับ ก็จะเป็นคู่สียอดนิยมของ G-Shock นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องรหัสเดียวกันกับรุ่น AWGM510 นะก็คือมีระบบ Tough Solar แล้วก็มีระบบที่ใช้ในการปรับตั้งเวลาแบบ Multiband 6 แล้วก็มีระบบ Auto Light ด้วย ในปี 2020 นะครับ ทาง Casio G-Shock ก็ได้นำดีไซน์แบบดั้งเดิมของนาฬิกาตระกูล AW 500 เนี่ยที่เป็นรุ่นแรกนี่นะครับ กลับมาทำใหม่นะในรุ่น AW500E นะครับ ก็คือที่หน้าปัดเนี่ยจะมีการแสดงผลหน้าจอ LCD เพียงแค่จอเดียว แล้วก็ได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องรุ่นใหม่นะคือรหัส 5416 นะครับ โดยมีฟังก์ชันทั่วๆไปเหมือนกับรุ่นเก่านะคือรุ่น AW500 นะครับ แต่มีความแตกต่างอยู่ 2 เรื่องหลักๆนะก็คือ 1 เปลี่ยนชนิดแบตเตอรี่ใหม่นะครับมาใช้รหัส CR2016 นะครับ ซึ่งจะทำให้อายุการใช้งานของตัวนาฬิกาเนี่ยนานขึ้นนะจากเดิม 3 ปีเป็น 7 ปีนะแล้วก็ประการที่ 2 คือฝาหลังของนาฬิการุ่นใหม่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นแบบ screw back นะครับเหมือนกับที่ใช้ในรุ่น AW500 ตัวแรกนะครับแต่จะใช้เป็นฝาปิดแบบที่ยึดด้วยสกรู4ตัวแทนนะครับก็ถือว่าแลกมาด้วยน้ำหนักที่เบาขึ้นเล็กน้อยนะครับนาฬิการุ่น AW500E เนี่ยครับถือว่าเป็นนาฬิการุ่นมาตรฐานนะครับแบบเริ่มต้นนะคือไม่ได้มีทั้งระบบ Tough Solar นะครับแล้วก็ไม่ได้มีระบบ Multiband 6 นะฮะนอกจากนี้นะครับทาง Casio G-Shock ยังได้ทำนาฬิกาตระกูลนี้เป็นแบบ Full Metal เป็นครั้งแรกด้วยนะครับนั่นคือรุ่น AWM500 ฝาหลังจะเป็นแบบ Screw Back นะครับใช้โมดูลเครื่องรหัส 5640 แล้วก็ในปี 2021 นะครับได้ออกจำหน่ายรุ่นที่ใช้กรอบและก็สายเป็นแบบเรซินธรรมดานะคือรุ่น AWG-M520 นะครับใช้รหัสเครื่อง 5640 เหมือนกันนะเครื่องรุ่นนี้เนี่ยนะครับมีระบบ Auto Light นะครับมีระบบ Tough Solar นะแล้วก็ใช้ระบบ Multiband 6 นะครับเหมือนกับเครื่องของนาฬิการุ่น awg-m510 นะซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับต่างกันแต่เพียงว่าห ที่หน้าปัดของนาฬิการุ่น M510 เนี่ยจะมีจอ LCD เล็กๆ เป็น 3 ช่องนะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยคือรุ่น M520 เนี่ยนะครับ ที่หน้าปัดเนี่ยจะมีจอ LCD จอใหญ่เพียงจอเดียวนะ ซึ่งจะเป็นสไตล์แบบเดียวกับนาฬิการุ่น AW500 ตัวแรกนะครับ นาฬิกาตระกูลนี้นะครับก็ถือได้ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ชัดเจนมากเลยนะ โดยมีจุดยืนด้านงานออกแบบตามแนวคิด Simple and Minimal นะครับ แล้วก็รูปทรงแบบ Perfect Circle ของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยยังคงเป็นแบบฉบับดั้งเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยเลยนะ ตั้งแต่รุ่นแรกก็คือ AW500 นะครับที่ออกวางจำหน่ายในปี 1989 อาจจะเรียกได้ว่านี่เป็น DNA ของนาฬิกาตระกูลนี้เลยนะ แล้วก็เชื่อได้ว่าเอกลักษณ์ที่เป็น iconic อันนี้นะครับ ยังคงอยู่ในงานออกแบบและพัฒนาของนาฬิกา Casio G-Shock ตระกูล AW500 ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ